สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์กัน 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ และก็ยังคงเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะ ประกอบด้วยเบนฟิก้าพบกับไบเยิร์นมิวนิกครับ ล็อกแอนเจลิสพบกับฟลาเมงโกแล้วก็เอสเปรันพบกับเชลซี ซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง 3 คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ Line @g7777 ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เราไปเริ่มที่กลุ่ม C นะครับ เบนฟิก้าพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้แข่งกันตี 2เนาะ เบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่นี้นะครับยังไม่แพ้ใครทั้งคู่นะ เบนฟิก้าปัจจุบันนี้แข่ง 2 นัดมี 4 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 นะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับ 2 นัดชนะรวดและเป็นอันดับที่ 1 ของตารางนะ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับเบนฟิก้าเนี่ยพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะได้เป็นนัดแรกในรอบ 5 เกมเลยนะ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับ 5 เกมล่าสุดพวกเขาเสมอ 1 และชนะถึง 4 นัด และเป็นการชนะ 4 นัดรวดนะครับ และที่สำคัญครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกชนะแบบ 100% ทั้ง 5 นัดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ครับมันสำคัญตรงที่ว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับ คือเสมอก็เพียงพอให้จบจ่าฝูงได้แต่พวกเขาก็คงไม่อยากจะเสมอครับ อยากจะชนะ หรือถ้าพวกเขาแพ้เนี่ย พวกเขาจะมีแต้มน้อยกว่าเบนฟิก้าทันทีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกผมมองว่าเอาจริงเอาจังจนถึงนัดนี้แน่นอนครับ ฉะนั้นด้วยสถิติที่มี 5 นัดล่าสุด และสถิติการเจอกันใน 5 นัดที่บาเยิร์นชนะรวดแต่ผมเชื่อวันนี้บาเยิร์นจะเฉือนชนะได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับ ต่อด้วยคู่ที่ 2 ที่กลุ่ม D ครับล็อกแอนเจลิสพบกับฟลาเมงโกคู่นี้แข่งกัน 8 โมงเช้านะครับล็อกแอนเจลิสจากสหรัฐอเมริกาและฟลาเมงโกจากบราซิลนะ คู่นี้ฟอร์มต่างกันลิบลับเลยนะครับ เพราะว่าทีมหนึ่งอยู่บ๊วยอีกทีมจ่าฝูงนะ ก็คือล็อกแอนเจลิสเนี่ย2นัดแพ้รวดและมี0คะแนนอยู่บ๊วยของตารางนะครับ ส่วนฟลาเมงโกครับยืนหล่อๆอยู่ที่จ่าฝูงนะ 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่ครับล็อกแอนเจลิสเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2เลยอย่างที่บอกครับ เป็นการแพ้ในรายการนี้รวดเลยนะ ส่วนฟลาเมงโกครับ 5 นัดล่าสุดพวกเขาชนะรวดนะ เกมล่าสุดคือฟอร์มแบบ masterpiece เลยนะครับ โดนเชลซีนำไปก่อนและมาแซงในครึ่งหลัง 3-1 นะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ และเราอ้างอิงจากฟอร์มช่วงหลังได้เลยครับ คือมองมุมไหนเนี่ยล็อกแอนเจลิสก็ไม่น่ารอดครับ น่าจะจบทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยการมีแค่0คะแนนนะ ผมเชื่อว่าฟลาเมงโกชนะได้เป็นอย่างน้อยครับ และเผลอๆชนะขาดด้วย ฉะนั้นคู่นี้มองไปที่ฟลาเมงโกครับ และต่อด้วยคู่สุดท้ายครับ ยังคงเป็นกลุ่ม D นะครับเอสเปรันพบเชลซีคู่นี้แข่งกัน 8 โมงเช้านะครับเอสเปรันจากตุนิเซีย และเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้ฟอร์มสูสีครับ เพราะต่างฝ่ายต่างชนะมาแค่นัดเดียวและแพ้มา 1 นัดทั้งคู่นะ เอสเปรันครับแข่ง 2 นัดมี 3 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับ ส่วนเชลซีนะครับแข่ง 2 นัดมี 3 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง คือแต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียเชลซีดีกว่านะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดเนี่ย เอสเปรันครับชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ ส่วนเชลซีครับก็ชนะ 4 แพ้ 1 เช่นกันนะ คือเอสเปรันเนี่ยแพ้ในเกมแรกกับฟลาเมงโกนะครับแล้วก็มาชนะลอสแอนเจลิสได้ในเกมที่ 2 ส่วนเชลซีเนี่ยชนะในเกมแรกกับลอสแอนเจลิสแล้วก็มาแพ้ฟลาเมงโกในเกมที่ 2 คือนัดนี้ต้องการชนะทั้งคู่นะครับผมมองอย่างนี้นะเอสเปรันอาจจะดูมาตรฐานฟุตบอลต่ำกว่าเชลซีเยอะครับแต่ผมเห็นเกมรับเชลซีแล้วนะผมบอกว่าโอกาสยิงได้ก็มีโอกาสเสียประตูก็มีเช่นกันครับฉะนั้นผมเชื่อว่าเชลซีจะชนะได้ก็ไม่เกิน 1 ประตูนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมมองไปที่เอสเปรันนะครับสรุป 3 คู่วันนี้ครับเบนฟิก้าบาเยิร์นมิวนิกมองไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับลอสแอนเจลิสฟลาเมงโกมองไปที่ฟลาเมงโกครับและคู่สุดท้ายเอสเปรันกับเชลซีมองไปที่บอลรองอย่างเอสเปรันครับสุดท้ายผมฝากครอบครัว TheChampioans ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวกันเยอะๆนะ